เดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปลักษณ์หน้าตาภายนอกก่อนเลย จะเห็นว่า แค่ด้านหน้านะครับ ก็ดุดัน ดุดันสมกับความเป็น จี อาร์ Sport นะครับ ด้วยกระจังหน้าพร้อมโลโก้ Toyota เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของ จี อาร์ Sport ไล่มาถึงคิ้วด้านข้างนะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดแตกต่างกันในส่วนของ Rocco ที่จะเป็นสีดำ จี อาร์ Sport เนี่ยเราจะให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งตัวรถเนี่ยจะมีสีขาวมุก สีแดง Emotion Red นะครับ สีดำ Altitude Black นี่ยังไม่พอเพิ่มคำว่า จี อาร์ ด้านข้างเข้ามาอีก ให้รู้เลยว่าขับคันนี้คือ จี อาร์ Sport ด้านข้างตัวรถ นี่ร้อนแรงสุดๆสำหรับสติกเกอร์ตกแต่งลายด้านข้างนะครับ พอไล่มาถึงด้านหลัง roll bar นะครับ roll bar เป็นสีดำเงา โอ้โห นะครับ อันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ไล่มาถึงด้านท้าย ไฟท้ายก็จะเหมือนกันในส่วนของรุ่นยกสูง Rocco แล้วก็ จี อาร์ Sport แต่ที่พิเศษเพิ่มเข้ามา นี่สติกเกอร์โลโก้ จี อาร์ Sport นะครับ พร้อมด้วยกันชนดีไซน์สำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมากสำหรับ Hilux Revo จี อาร์ Sport ในส่วนของล้อแม็กนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ขอบ สิบแปด นิ้ว แล้วมองลึกเข้าไปข้างใน โอ้โห เป็นไงครับ ดิสเบรก ดิสเบรก สี่ pot พร้อมด้วยสีแดงร้อนแรงด้วยสติกเกอร์ จี อาร์ Sport โอ้โห ตัวเนี้ยทีเด็ดเลย และไม่ต้องกลัวสีร่อนสีลอกนะครับ อันนี้เป็นสีทนความร้อนอย่างดี นะครับ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ จี อาร์ Sport เดี๋ยวเรามาดูว่า option ที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของ จี อาร์ Sport นะครับ มีอะไรนะครับ บี เอส เอ็ม นะครับ Blind Spot Monitor นะครับ เตือนรถ ด้านข้างนะครับ หรือรถในมุมอับนะครับ เพื่อให้คนขับขี่ได้เกิดความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ อาร์ ซี ที เอ Rear Cross Traffic Alert นะครับ ในกรณีผู้ขับขี่ถอยหลังและมีรถมาในด้านทางตรงนะครับ ทำให้คนขับขี่นะครับ เพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับ แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ เพิ่มมุมมอง เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่หรือในการจอดรถนะครับ เพื่อความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในนะครับ อย่างแรก โอ้โห เป็นไงครับ พวงมาลัย พวงมาลัย หุ้มหนังพร้อมกับเจาะรูนะครับ ที่มีจุด center ให้ด้วยนะครับ มีจุด center อันนี้คือแบบสปอร์ตสุดๆ และที่จะลืมไม่ได้เลยคือสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport โอ้โห ผมชอบมากเลยอันนี้ ดูแบบ มันเป็นคอนเซปต์ของ จี อาร์ Sport โดยแท้จริง มองลึกเข้าไปหลังพวงมาลัยนี่ Paddle Shift นะครับมาแล้ว Paddle Shift นะครับ shift เกียร์ที่พวงมาลัยบวกลบ เพิ่มความสนุกในการขับขี่ มองลึกเข้าไปเรือนไมล์โอ้โห มันทีเด็ดจริงๆ สตาร์ทปุ๊บโลโก้ จี อาร์ วิ่งขึ้นมาเลย โอ้โห แบบ คือให้รู้เลยว่าเราขับ จี อาร์ Sport เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ปุ่มสตาร์ทนี่ ปุ่มสตาร์ทแปะสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport พร้อมด้วยแป้นเบรกและแป้นคันเร่ง เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตเต็มพิกัด คืออย่างที่บอกคือที่ผมเน้นความเป็นสปอร์ตเนี่ยเพราะว่า จี อาร์ Sport นะครับ ก็คือคือสัญลักษณ์ของความเป็นสปอร์ตของแบรนด์ของ Toyota ตอนนี้นะครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ เบาะหนัง เบาะหนังผสมหนังกลับพร้อมตรงกลางเนี่ยเจาะรูระบายอากาศให้นะครับ มีเล่นขอบสีแดง เดินด้ายสีแดง พร้อมด้วยหัวหมอนเป็นไง นี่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  จี อาร์ Sport จี อาร์ Sport โอ้โห นี่ในส่วนของภายใน นี่ผมแค่ได้ลองนั่งนะเนี่ย ผมสักอยากจะเริ่มขับและอยากจะรู้feeling ในการขับขี่ว่า เฮ้ย จี อาร์ Sport เนี่ยมันแตกต่างกับรุ่นธรรมดายังไง อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของช่วงล่างของ Hilux Revo จี อาร์ Sport นะครับว่าตัวเนี้ยมันมีจุดแตกต่างอะไรกับรุ่น Revo ยกสูงกับ Revo Rocco บ้างนะครับ ในส่วนของ Revo กับ Revo ยกสูง Revo Rocco นะครับเขาให้เป็นแบบ Superflex Suspension คือแหนบ สาม แผ่นนะครับ เป็นโช้คน้ำมันก็เซ็ตมาในระดับความนุ่มนวลนะครับ คราวนี้ในส่วนของ Hilux Revo จี อาร์ Sport นะครับ ตัวเนี้ยระบบโช้คเราให้เป็นแบบ monotube ก็คือเป็นแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับ เพิ่มความนุ่มนวลเกาะถนนเก็บรอยต่อถนนได้แบบว่าแบบสุดยอดแล้วอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับแหนบแบบ ห้า แผ่นนี่แหนบแบบ ห้า แผ่น หลายท่านอาจจะอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มันจะแข็งไหมนะครับ มันจะกระเด้งกระดอนไหม มันจะนิ่มเหมือนแบบ สาม แผ่นในรุ่นแบบ Superflex Suspension ไหม เดี๋ยวเรามาลองกันว่าแหนบ ห้า แผ่นพร้อมระบบโช้คแบบ mono นะครับที่แตกต่างกับในรุ่น Revo กับ Revo Rocco เนี่ยมัน feeling ในการขับขี่มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาขับกันครับ จากที่ลองขับตอนนี้ตอนนี้เลยนะครับกับกับกับที่เคยขับในส่วนของระบบช่วงล่างแบบ Superflex Suspension เนี่ยคือ Superflex Suspension เนี่ยจะเน้นความนุ่มนวลนุ่มเลย นุ่มขับสบายชิลไปเรื่อยเลยนะครับ แต่ในส่วนของเอ่อตัว จี อาร์ Sport นะครับตรงนี้ต้องบอกว่ารู้สึกเลยว่ามันแบบหนึบขึ้นหนึบขึ้นเนื่องจากด้วยระบบของตัวโช้คระบบ monotube แล้วก็แหนบหลังแบบ ห้า แผ่น อันนี้รู้สึกได้ชัดเจนเลย แต่แต่นะครับโช้คแบบ ห้า แผ่นนะครับ มันก็จะตัวนี้ทางทางทางทีมงานของทาง Toyota เขาก็เซตค่า K ค่าอะไรมาให้มัน สอดคล้องกับในส่วนของตัวโช้คระบบ monotube มันก็จะไม่กระเด้งกระดอนเหมือนของตัว Revo ห้าแผ่นแต่ก่อนแล้ว นะครับมันนี้อันนี้มันจะออก feel แบบนุ่มหนึบ จะไม่กระเด้งกระดอนหัวแบบโอ้โหโยกไปโยกมาแล้ว อันนี้รู้สึกได้ชัดเจนเลย ช่วงเปลี่ยนเลนนะครับ feel พวงมาลัยกระชับขึ้นไม่เบา คือให้ความกระชับความแม่นยำในการขับขี่อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าให้ความแม่นยำในการ ในการ control ซ้ายขวาหรืออะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้คือมันเป็นอีกจุดหนึ่งที่เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือมันมีอะไรที่ตัดหน้ารถเราหรืออะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้มันจะทำให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่โหแต่ผมอยู่ในห้องโดยสารของ จี อาร์ Sport นี่มันคนละเรื่องกับ Rocco หรือตัวธรรมดาจริงนะ คือคือ พวงมาลัยนี่แบบจุดเด่นเลย นะครับ มีจุด center ให้อะไรให้ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยเจอคอเนินสะพานหรืออะไรพวกนี้รู้สึกได้เลยนะครับว่ามันซับแรงดีกว่า ส่วนในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ สองพันแปด แรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แรงบิด ห้าร้อย กว่า สองร้อยสี่ แรงม้า โห แล้วนี่มี paddle shift โหเนี่ยผมชอบมากเลย เปลี่ยนเกียร์ที่ที่มือไม่ต้องละมือไปไหนเลย